เป็นเรื่องราวของคู่รักโจเซฟและเซลีนา โดยทั้งคู่อาศัยอยู่ในรัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งใช้ชีวิตร่วมกันมา 17 ปี และแต่งงานกันมานานกว่า 10 ปี ปัจจุบันมีลูกด้วยกันแล้ว 3 คน แต่แล้ววันหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจไปซื้อชุดตรวจ DNA จากออนไลน์ เพราะอยากรู้เรื่องความเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางพันธุกรรมของตนเอง ทั้งนี้หลังผลตรวจ DNA ออกมาพบกับความเป็นจริงที่พวกเขาต้องช็อก เมื่อโจเซฟสามีของเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอเอง ทางด้านเซลีนาแบ่งปันประสบการณ์อันน่าทึ่งของเธอลงบน TikTok โดยระบุว่า ฉันแต่งงานกับสามีในปี 2549 เรามีลูกด้วยกันแล้ว 3 คน และเราเพิ่งรู้ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว มีผู้เข้าชมมากกว่า 4 ล้านครั้ง ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะสังเกตเห็นว่าครอบครัวของพวกเขาคล้ายกันมาก แต่พวกเขาก็ไม่เคยสงสัยมาก่อนเลยว่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน โดยเธอระบุเพิ่มเติมว่า ฉันตรวจ DNA ในปี 2559 และฉันเจ็บปวดมาก เพราะฉันคิดว่าเรามีเพศสัมพันธ์ทางสายเลือดเดียวกัน เราควรจะอยู่ด้วยกันต่อไปไหม หรือควรจะหย่ากันดี อย่างไรก็ตามมันสร้างความเจ็บปวดให้กับพวกเขามากๆ แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าความรักของพวกเขายังคงแข็งแกร่ง และจะเพิกเฉยต่อความคิดเห็นที่แนะนำให้หย่าร้างกัน ส่วนลูกๆของพวกเขาก็แข็งแรงดี ไม่มีใครผิดปกติแต่อย่างใด ขณะที่เซลีน่ายืนยันว่าเธอและสามีไม่เคยรู้เรื่องความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขามาก่อนเลย ตั้งแต่คบหากันจนกระทั่งวันแต่งงานแล้วก็ตาม